สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ AISPLAY ครับนำทุกท่านมาพบกับการแข่งขัน M150 Championship ครับระหว่างระยอง FC กับแพร่ยูไนเต็ดครับที่สนามระยองสเตเดียมวันนี้มีผมณัฐนนท์จันขวางและคุณเจษฎาพรศรีสงฆ์เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มนะครับทางด้านระยอง FC ครับเจ้าบ้านในเสื้อสีน้ำเงินครับ เขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนแล้วก็วางยาวมาตรงนี้ครับให้วัสุศิวกิจ เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเสิร์ฟพลาดเรียบร้อยเลยครับ
โอ้
โอ้1-0ครับขึ้นนำไวจริงๆครับโดยอดิศักดิ์ศรีกำปังครับผม
เดี๋ยวขอก้มดูเวลาที่หน้าปัดนาฬิกาก่อนนะฮะคือมันไม่ถึง1 นาทีแน่นอนครับต่อ0ตั้งแต่หัววันครับนี่คือสัมผัสครั้งที่3นะครับนี่ครับเปิดมาว่าสู่ศิวิกิจครับแล้วโอ้โหบอลมันฉลับและกลายเป็นใจให้กับทางไอศักดิ์ศรีกำปังครับคือมีตัวเนี่ยถลำไปถึง2คนครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้1-0ครับ
โอ้นี่ผู้เล่นของแพร่ยูไนเต็ดนี่ยังไม่ได้ครอบครองบอลเลยนะครับแต่ว่ากลายเป็นสกอร์ขึ้นนำของเจ้าบ้านไปแล้วครับเทพิทักษ์มีพื้นที่แล้วเปิดอัดเข้าไปโอ้โดนอัดล่วงไปแล้วครับแต่เปิดกลับเข้ามาอีกทีเสาสองแล้ว จังหวะมาได้อีกแล้วครับ หมุนตัวอยู่ครับเทพิทักษ์จ่ายคืนแล้วชิ่งมาเทพิทักษ์ครับมีพื้นที่ทางขวาครอสเข้าไปอีกครั้ง แล้วสกัดพลาดบอลเข้าทางผู้เล่นระยองแล้วได้จังหวะยิงอีกแล้วครับซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ ออกไปให้อธวิทย์เปิดยัดเข้าไปหน้าประตูแล้วครับแล้ว ได้ขึ้นโฉบครับโรดิโก้แต่ไม่ถึงบอลแพร่ วางบอลยาวจะให้โรดิโก้มาลันยาวอีกแล้วครับโรดิโก้มีความสามารถเทคนิคโรดิโก้มาลันยาวยิงลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาออกไปครับผม
กาดได้ดีนะครับมันจะขึ้นมาคนเดียวดูครับประกิตดีพร้อมวางบอลยาวมาครับ โอ้แล้วจังหวะวิ่งบอลมันเป็นใจเลยครับโดนด้านหลังแต่ยังมาเข้าเหลี่ยมที่เลี้ยงหลบได้และยิงด้วยซ้ายครับมารันเยา
สี่มาอีกครั้งครับที่เคนโซมี พื้นที่ทางด้านซ้ายพยายามล็อกมาสุดเส้นแล้วเปิดยัดเข้ามาที่เสาสองไม่มีใครครับโรดริเกสนี่ตัวสูงใหญ่นะครับเป็นเป้าให้กับทีมได้ เปิดยัดเข้ามา ลึกครับผมเข้ามือของปฐมทัศน์รับสบายครับเฉพาะตัวแต่ไม่ผ่านครับ วางบอลยาวสวนมาเลยครับระยอง อ้าวแล้วออกมาเล่นลูกนี้ไม่ดีครับปฐมทัศน์บอลอยู่ที่เทพิทักษ์ลากเข้าไปยังได้อยู่เทพิทักษ์แต่เข้าขวามียิงอัดไปเลยครับ ติดบล็อกแต่เทพิทักษ์ยังได้บอลอยู่ครับทางขวามีเพื่อนเติมแต่เทพิทักษ์โอ้ ผู้เล่นระยองหมด คุยว่าเคาะมาให้กับรามอนครับรามอนหักเข้ากลางเลยครับเทพิทักษ์ ศิวกรแสงวงแล้วกิติไกรจับบอลยิงโอ้โห
โอ้โห โอ้ยต้องดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่าถ้าไม่ล้ำนี่คือการเซฟของประกิตดีพอของทางเจตจินศรีบาทครับโอ้โหดูก่อนครับจังหวะทำชิ่งลูกนี้โอ้ชัดเจนไม่ล้ำหน้าครับกิติไกรกะเอาชัวร์ครับจับหนึ่งทีกูก่อนจะยิงคือจังหวะยิงเนี่ยดูครับโอ้เจจินวิ่งมาแล้วโอ้บล็อกได้พอดิบพอดีเป๊ะเลยครับโอ้ถ้าไม่บล็อกนี่โอกาส 2-0 ก็เปิดกว้างพอสมควรครับลูกนี้
จ่ายยัดเข้ากลางแล้วเสียบอลอีกแล้วครับ ได้สวนอีกแล้วครับกิตติไกร จะให้อดิศักดิ์ศรีกำปังถึงหรือเปล่าศักดิ์ได้ยิงโอ้โห ประกิตดีพร้อมยิงไกลโอ้โห
โอ้โห แบบนี้ครับแล้วดูครับจังหวะของทาคุอิโตะที่ให้มาสักประมาณ30หลาได้ครับประกิตวางด้วยซ้ายเนี่ยลูกนี้ครับดูภาพหลังโกน่าจะเห็นชัดเจนครับ ออกไปก็สักประมาณ1ฟุตนิดๆครับบอลหลังเท้าบอลไม่สายเลยนะครับโอ้ใกล้เคียงครับช็อตนี้
เจ้าบ้านวสุศิวกิจ พยายามจะเปิดเข้ากลางชิงหยอดมาได้แล้วโอ้โห
โอ้โห โอ้ดูจังหวะที่เปิดยัดมาครับบอลแรกมันจับและกลายเป็นใจครับจับอีกทีแล้ว half volley เลยครับเนี่ยครับแต่มันออกไป
คูดทางขวามีพื้นที่อยู่คนเดียวตั้งป้อมเปิดมา เสาไกลเอาหม่งสกัดไม่ดีครับบอลมาเข้าทางเจจินเปิดยัดเข้ามา อ่านได้ดีครับสุภวัฒน์ เปิดยาวเลยครับสุภวัฒน์ บอล มาอยู่ในการครอบครองของผู้เล่นแพร่ยูไนเต็ดแล้วหม่งขึ้นมาไม่ดีเอาแล้วทะลุช่องขึ้นมาจังหวะนี้เคนโซ่ครับมีพื้นที่ตบไปเสาไกลแล้ว เรียบร้อยครับโอ้
ลูกนี้เปิดมาไม่ดีแล้วครับเคนโซแต่สุดท้ายความดีความชอบยังอยู่ครับกำลังจะดีครับดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะที่โหม่งมาแล้วกลายเป็นดีเฉยเลยครับ แล้วเปิดกลับมาเคนโซครับนี่ครับโอ้สกัดเหมือนจะผิดเหลี่ยมครับ ไอ้เท้าที่สกัดนี้ไม่โดนครับมาโดนเท้าที่นาบลงไปเนี่ยแหละครับโอ้แล้วมันก็เหลี่ยม เป๊ะๆเลยครับ โอ้แต่ถ้าสุดท้ายโดนเสาออกมาก็ยังมีตัวที่วิ่งตามเป็นทางเทพิทักษ์ที่รออยู่ครับโอ้เอาเลยครับสกอร์หนีไปเป็น 2-0 ครับ
เพราะว่าเหลี่ยมนี้ยิงได้เลยครับมารันยาวโอ้
ครับของตัวเองดูครับ คือยิงมันไม่เชิงว่าจะเป็นหลังเท้าอะไรครับจริงๆออกไม่เยอะนะ
บอลยังขลุกขลิกชิงจังหวะกันอยู่แล้วเป็นบอลของแพ้ประกิตดีพร้อมให้โรดิโก้มารันยาวทางขวามีเพื่อนโรดิโก้ออกมาทางซ้ายครับ ได้โก้ ทางคุยโตครับจังหวะนี้
โอ้ดูครับช็อตที่ประกิตดีพร้อมจ่ายมาแล้วเขาวนสวยแล้วนะครับเลือกที่จะจ่ายออกไปทางซ้ายครับ จับหนึ่งทีก่อนปั่นด้วยขวาแต่มันโดนไม่ดีครับ เนี่ยครับโอ้โหโดนแล้วออกไปไกลเลยครับช็อตนี้น่าเสียดายครับ
เทพพิทักษ์ เปิดเข้ากลางมาดาวิดคุยว่าล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ข้ามก้านออกไปครับ
ระยองดูครับจังหวะสวนกลับขึ้นมาครับทำอยู่2คนครับ ก็เริ่มที่เขานี่แหละครับทางเดวิดคุยว่าครับ ก่อนจะมาจบด้วยการยิงด้วยซ้ายโอ้เหลี่ยมใช้ได้เลยครับ
แต่เป็นฟรีคิกอีกครั้งครับของแพร่ยูไนเต็ดปกิจดีพร้อมอยู่ที่บอลเปิดยัดเข้ามาได้โขกลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้เป็นอาสารเพลงบ้านไล่นะครับ2-1ครับไล่มาแล้วครับแพร่ยูไนเต็ด
ได้ครับ แล้วช็อตนี้มันเข้าเหลี่ยมพอดิบพอดีเลยครับเปิดโค้งๆมา6หลาครับ ออกมาไม่เจอบอลนะครับ ดูครับสุวัสด์ออกมาแล้วเนี่ยครับถึงบอลช้ากว่าชัดเจนนะครับไม่ได้มีการโดนตัวฟาวแต่อย่างใดครับ อุลสะบัดมงบอลมันเข้าเหลี่ยมโดนเสาในก็เรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับ โอ้คือรูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วครับลงมาถือเป็นทีเด็ดเลยครับ
อัธวิทย์สุขช่วยเปิดมาเสาไกลแล้วโอ้โห
โอ้ ย ไม่ได้ประตูตีเสมอครับเบลตันผู้ทางสู่วัดครับดูครับจังหวะออกไปแล้วไม่เจอบอลเลยครับโอ้โหมงกดลงพื้น โอ้โหมันโดนเหลี่ยมไม่ดีครับทางออกไปครับ
ออกมาที่เวลลิงตันเวลลิงตัน ให้ประกิตแล้วประกิตไปเองครับประกิตดีพร้อมเปิดตบเข้ามาได้คล้องแล้วยิงลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับผม2-2ครับ
โอ้นี่
สราวุธม่วงโกด
โอ้ super sub เลยครับลงมาไม่กี่นาทีครับเข้ามาได้ครับดูครับช็อตที่เลี้ยงมาแล้วแหวกมาเนี่ยครับ โอ้แหวกทำพิสิทธิ์มาแล้วเปิดมาย้อนหลังไปหน่อยครับแต่มันเกี่ยวแล้วมันพอดิบพอดีครับ เกี่ยวบอลเจอแล้วหันมาเล่นต่อได้ครับดูครับจังหวะเกี่ยวมาแล้วเข้าขวาพอดีครับโอ้โห แล้วยิงนี่ พอเหมาะพอเจาะเป๊ะๆเลยครับ โอ้ลอดวางขาสุวัฒน์มาเนี่ยครับแล้วเรียบร้อยครับผ่านมือทางสุวัฒน์เข้าไปครับ
กิตติไกรครับกิตติไกรมีพื้นที่ กิตติไกรเปิดยัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหยังออกมาสกัดได้ครับปฐมทัศน์แล้วซ้ำลูกนี้
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบครับโอ้ทางด้านของเทพพิทักษ์
ทางระยองดูครับจังหวะจ่ายตรงๆมาเลยครับเห็นเคนโตชี้มาครับดูครับเนี่ยครับชี้มาแล้วปฐมพัฒน์ยังออกมาก่อนครับแล้วช็อตต่อเนื่องยิงด้วยขวาหลังเท้าเต็มๆครับ
โอ้เปิดหน้าแรกกันเต็มที่แล้วครับทั้งสองฝ่าย แทงมาลูกนี้ยังได้อยู่แล้ว เรียบร้อยไหมครับโอ้โห เคนโซ่นะครับหมายเลข39ระยองขึ้นนำอีกรอบครับ3-2
โอ้ลูกนี้นี่กลายเป็นลูกที่ได้ก็ได้ง่ายเหลือเกินครับทางระยองขึ้นนำ 3-2 ครับอันนี้ก็น่าจะได้แต่ดูครับดูจังหวะนี้ที่เปิดมาแล้วบอลมันตกพื้นหนึ่งทีครับกลายเป็นดีแล้วหันมายิงครับติดบล็อกอาสาร เนี่ยครับแล้วพอติดบล็อกคนที่เข้าถึงบอลคนแรกครับเคนโซ่ครับ คนเดียวเลยครับโล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้ยิงจ่อๆ ตรงบริเวณจุดโทษพอดีครับ12 หลา
ทุ่มมาพานุเดชใหม่วงครับคืนมาสราวุธคืนกลับมาที่พานุเดชมีพื้นที่เปิดยัดเข้ามาเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้น่าเสียดายครับ โอ้ดูครับจังหวะที่เล่นลูกทุ่มเร็วเข้ามานะครับจับหนึ่งทีแล้วเนี่ยแหละครับ
เข้ากลางมาให้กับเทพิทักษ์แล้วเทพิทักษ์กดเลยครับโอ้โห เพิ่งลงมาใหม่ยังสดอยู่ตั้งป้อมเปิดเข้ามาแล้วเอ้าโอ้โห ยังครับ
โอ้ยังฝังลูกที่4ไม่ได้ครับ ดูครับจังหวะที่เปิดมาแล้วบอลมันกลายเป็นดีครับเนี่ยครับ โอ้โหยิงเต็มๆเลยครับ
โรดิโก้มารันยาวโรดิโก้จับห่างไปหน่อยครับต้องแก้มาซอส แล้วผู้ตัดสินเป่า
โอ้โห
จบเกม90 นาทีครับที่สนามระยองสเตเดียมครับ ระยอง FC เจ้าบ้านครับเปิดบ้านเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดสุดมันครับ3-2ก็วันนี้ ทางด้านผมณัฐนนท์จันขวางนะครับและคุณเจษฎาพรศรีสงฆ์ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ